ขอบคุณค่ะไข่หมึก นี่เราซื้อช็อกโกแลตดูไบมา
ค่ะรับยำอะไรดีคะ
โอเค ได้ของกินเยอะแล้ว
นี่ไงตามสเต็ปตรงนี้
แม่ค้าแต่ง หน้าสวย สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องเก๋งคำ Tachileik นะคะ วันนี้น้องเก่งมาเที่ยวที่งานพ่อขุนเชียงรายนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่งานกันนะคะ ตอนนี้น้องเก่งก็กำลังจะเดินเข้างานแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายคนก็จะเยอะ หรือว่าคนเยอะทุกวันอยู่แล้ว <laughs> คนน่าจะเยอะทุกวันอยู่แล้วเนาะ นี่ก็ก่อนเข้างานก็จะมีป้ายนะคะ ป้ายเข้างาน ก็จะมีคอนเสิร์ตศิลปินต่างๆติดไว้ตรงนั้นนะ นี่ โอ้ เขาแต่งไฟไว้สวยมาก น้องเก่งเพิ่งมางานนี้ครั้งแรกนะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ถ้วยละ50
50 บาทค่ะ
เอาเป็นไข่หมึกหรือเอาตัวหมึก
แล้วแต่
เอาเป็นไข่หมึกนี่แหละเอาถ้วยนึงครับ
ราดน้ำจิ้มเลยไหมคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะไข่หมึก ตอนนี้น้องเก่งก็มากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยว หิวๆมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราไปเดินกันต่อค่ะ เพราะในงานนี้กว้างมากๆเลยนะคะ เอา1อันค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ นี่เราซื้อช็อกโกแลตดูไบมา เดี๋ยวเราจะไปชิมดูที่บ้านว่าจะอร่อยไหม หิวอ่ะ เนี่ย
ซื้อไหมล่ะไปซื้อมาป้อนดิ
มีกระต่ายด้วย ก็มีหมู อุ้ย
ไม่ให้คนอื่นว่า <laughs> แป๊บเดียวก็หมดแล้ว เนี่ย
หมดแล้ว หมดแล้ว แป๊บเดียวเอง โอเคเดี๋ยวเราไปหาดูอย่างอื่นกันต่อ คนเยอะมาก นี่มีแบบตักป่าด้วย
โซนนี้ติดกับเวทีเสียงจะดังหน่อยนะคะ น้องเก่งขออนุญาตพากย์เสียงเอานะคะ นี่ตอนนี้น้องเก่งก็กำลังมาซื้อสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะสำหรับใครที่อยากชิมดูก่อนค่อยตัดสินใจซื้อก็ได้นะคะ ชิมได้ลูกละ 10 บาทค่ะ แต่น้องเก่งไม่ได้ชิมนะคะ ซื้อเลยค่ะ เพราะว่าลูกใหญ่แดงสดน่ากินมากๆเลยค่ะ ตอนเข้างานมาน้องเก่งคิดว่าจะหนาวนะคะ ก็เลยใส่เสื้อกันหนาวมาค่ะ สรุปไม่หนาวนะคะ ร้อนค่ะ เดี๋ยวน้องเก่งจะพาไปเดินชมโซนของเล่นนะคะ ก็จะมีของเล่นต่างๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปิงโกชิงช้าสวรรค์ปาลูกโป่งต่างๆนะคะ ของเล่นค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ บางอย่างน้องเก่งก็ไม่รู้จักชื่อนะคะ เครื่องเล่นที่เวียนเวียนหัวก็มีนะคะ ว้าว มีชิงช้าสวรรค์สวยๆ2อันเรียงกันแบบนี้เลย เดี๋ยวน้องเก๋งจะขึ้นชิงช้าสวรรค์นะคะ น้องเก่งก็มาซื้อบัตร2ใบค่ะ ใบละ 40 บาทนะคะ คนกำลังต่อแถวกันขึ้นชิงช้าสวรรค์นะคะ ยังไม่ถึงคิวเราค่ะ เราก็ต่อแถวรอคิวนะคะ ชิงช้าสวรรค์ก็ไฟสวยมากๆเลยค่ะ ความรู้สึกตอนยังไม่ขึ้นนี่ก็ตื่นเต้นมากๆแล้วนะคะ บัตรขึ้นชิงช้าสวรรค์คนละ 40 ไม่รู้ว่าจะนั่งได้กี่รอบนะคะ เห็นคนอื่นขึ้นไปก็ 4-5 รอบอยู่นะคะ หมุน 4-5 รอบอยู่ค่ะ ถ้าถามว่าน้องเก่งเคยขึ้นชิงช้าสวรรค์มาก่อนไหม น้องเก่งเคยขึ้นมาแล้ว2ครั้งค่ะ แต่พอจะได้มาขึ้นครั้งใหม่แบบนี้ก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่จะขึ้นเลยค่ะ ใกล้จะได้ถึงคิวน้องเก่งขึ้นแล้วค่ะ ทางนู้นก็จะมีเครื่องเล่นอื่นๆนะคะ มีทั้งรถไฟแล้วก็เครื่องเล่นที่เวียนเวียนหัวนะคะ ตอนนี้น้องเก่งก็ขึ้นมาบนชิงช้าสวรรค์แล้วค่ะ ว้าว ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังค่อยๆขึ้นไปที่สูงนะคะ ส่วนตัวน้องเก่งเป็นคนที่กลัวความสูงนะคะ เวลาแบบเล่นเครื่องเล่นที่ขึ้นสูงๆแบบนี้น้องเก่งก็จะตื่นเต้นเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็กลัวนิดหน่อยค่ะ นี่มองจากมุมสูงก็จะเห็นบรรยากาศในงานชัดเลยนะคะ แต่น้องเก่งจะพยายามไม่มองข้างล่างนะคะ จะมองกล้องนิ่งๆไว้อย่างเดียวนะคะ เพราะว่าน้องเก่งกลัวความสูงนะคะ เวลามองลงไปข้างล่างมันแบบ เวียนหัวกลัวๆยังไงไม่รู้ค่ะ โอเคค่ะ พี่ๆก็ชมบรรยากาศจากมุมสูงของงานพ่อขุนเชียงรายได้เลยนะคะ ส่วนตัวน้องเก่งขออนุญาตนั่งนิ่งๆ แล้วก็มองกล้องไว้นิ่งๆดีกว่านะคะ ความสูงนี่ก็เป็นอะไรที่ท้าทายส่วนตัวน้องเก่งมากๆนะคะ น้องเก่งคือลุ้นอยู่ตลอดนะคะ ว่าเราจะได้ลงหรือยังนะ พอมันหมุนมาถึงรอบข้างล่างนะคะ เมื่อไหร่เขาจะให้เราลงนะ สรุปคือเราได้หมุน 5 รอบนะคะ ชิงช้าสวรรค์นี่ก็มันก็สูงอยู่เนาะ แต่ก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่น้องเก่งก็พอทนได้นะคะ ครั้งหนึ่งน้องเก่งเคยไปโดดซิปไลน์นะคะ อันนั้นคือแบบขาสั่นเลยนะคะ แต่พอเราได้โดดไปแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบโล่งนะคะ เหมือนแบบก้าวผ่านความกลัวนะคะ ตอนนี้น้องเก่งนั่งอยู่บนชิงช้าสวรรค์นะคะ น้องเก่งจับถุงสตรอเบอรี่ไว้แน่นเลยนะคะ มือนี่ออกเหงื่อหมดเลยค่ะ ส่วนมืออีกข้างก็จับกรงไว้แน่นเลยนะคะ ไม่ปล่อยสักครั้งเลยค่ะ ตอนนี้น้องเก่งก็ลงจากชิงช้าสวรรค์แล้วนะคะ ถ้าถามว่าความรู้สึกหลังจากลงชิงช้าสวรรค์เป็นยังไงบ้างก็ตอบเลยค่ะว่าโล่งแล้วนะคะ ไม่ค่อยกลัวแล้วค่ะ แต่ถ้าจะให้ขึ้นไปอีกรอบก็น่าจะยังตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะ นี่ก็จะเป็นเครื่องเล่นต่างๆในงานนะคะ เครื่องเล่นสำหรับผู้ใหญ่สำหรับเด็กเล็กนะคะ มีเยอะแยะเลยค่ะ ส่วนด้านหลังน้องเก่งนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเครื่องเล่นอะไรนะคะ เด็กๆจะเข้าไปอยู่ข้างในแล้วก็ มีน้ำด้วยนะคะ โอ้ส่วนด้านหน้านู้นน่าจะเวียนหัวนะคะ เครื่องเล่นเวียนหัวอย่างนี้นี่ไม่ไหวค่ะ น้องเก่งเคยเล่นครั้งหนึ่งนะคะ เวียนหัวทั้งคืนเลยไปนอนอยู่บนที่นอนยังเวียนหัวอยู่เลยค่ะ คืนนั้นคือทรมานมากค่ะ นี่ก็จะมีขับรถด้วยนะคะ ก็จะมีเด็กๆ พ่อแม่ผู้ปกครองพาเด็กๆมาขับรถนะคะ เหมือนรถบัมที่ Tachileik ที่น้องเก่งเคยไปเล่นเลยนะคะ งานพ่อขุนนี่คือกว้างมากๆเลยนะคะ น้องเก่งมาครั้งแรกปีแรกของน้องเก่งนะคะ คือเดินเดินจนขาลากนะคะ ขาเมื่อยหมดแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซนของกิน โซนของเล่น โซนคอนเสิร์ตนะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ ไม่รู้ว่าคอนเสิร์ตวันนี้ศิลปินท่านไหนมานะคะ เดี๋ยวน้องเก่งจะเดินไปดูป้ายหน้าทางเข้าคอนเสิร์ตนะคะ เขาจะติดไว้อยู่ค่ะว่า วันที่นี้ศิลปินท่านไหนมานะคะ แต่น้องเก่งไม่ค่อยรู้จักศิลปินเยอะนะคะ รู้จักแค่ไม่กี่วงเองค่ะ แต่ถ้าเป็นเพลงนี้น้องเก่งก็รู้จักหลายเพลงอยู่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นศิลปินท่านไหนเป็นคนร้องนะคะ น้องเก่งจะแบบจำแต่เนื้อเพลง ไม่รู้ว่าศิลปินท่านไหนร้องนะคะ นี่เราก็เดินมาถึงป้ายแล้วนะคะ งานพ่อขุนเม็งรายมหาราชนะคะ มีตั้งแต่ 25 มกราคมถึง 4 กุมภาพันธ์ค่ะ วันนี้ก็วันที่ 4 กุมภาพันธ์นะคะ วันสุดท้ายแล้วค่ะ เดินมาเจอของเล่นอีกแล้วค่ะ จับลูกโป่งนะคะ ลูกละ 10 บาทค่ะ น้องเก่งลองจับดู 1 ลูกนะคะ ได้มาเป็นสีเขียวค่ะ เดี๋ยวเราจะรุ้นเบอร์ข้างในนะคะว่าเบอร์ที่เราจับได้จะมีรางวัลอะไรนะคะ น้องเก่งได้เป็นเบอร์อะไรนะ 2022 นะคะ เดี๋ยวเราไปหาดูด้านหน้าเลยนะคะ ว่าเบอร์ 2022 จะมีไหมนะคะ สรุปคือไม่มีนะคะของเราเบอร์ 2022 นะคะ รางวัลน่าจะมีในลูกโป่งอื่นๆในนั้นนะคะ แต่น้องเก่งจับไม่โดนค่ะ ไม่ได้รางวัลอะไรนะคะ โอ้ยตุ๊กตาใหญ่ๆเยอะเลย อยากได้กลับบ้านสักตัว นี่ตัวนี้ก็ใหญ่มาก หันหน้ามาหน่อยสิจ้า น้องหมีเบอร์ 2047 ค่ะ ใครอยากได้ตุ๊กตาสวยๆ ตัวใหญ่ๆ ก็มาจับลูกโป่งได้นะคะ
นี่วันนี้ก็ได้ของกินกลับบ้านไปเยอะเลยนะคะ
ค่ะรับยำอะไรดีคะ
โอเค ได้ของกินเยอะแล้ว
นี่ไงการเสด็จตรงนี้อ่ะ
อ่า แม่ค้าแต่ง หน้าสวย
ตอนนี้น้องเก่งก็เดินมาโซนของดีแต่ละอำเภอนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปชมกันนะคะว่าของดีแต่ละอำเภอจังหวัดเชียงรายมีอะไรบ้างนะคะสำหรับจังหวัดเชียงรายนี้น้องเก่งก็รู้จักแค่ไม่กี่อำเภอนะคะ เดี๋ยวเราเดินชมของดีแต่ละอำเภอไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่อำเภอแรกก็จะเป็นอำเภอเวียงชัยนะคะ ก็จะตกแต่งไว้สวยมากๆเลยนะคะ จะมีดอกไม้เอ่ยล่มเอ่ยโคมไฟเอ่ยนะคะโซนด้านหน้านี้ก็จะมีจิ้งหรีดขายด้วยค่ะ ว้าว อันนี้อำเภออะไรนะ ตกแต่งไว้สวยมากๆเลย เป็นอำเภอเชียงแสนนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ตกแต่งด้วย ดอกไม้ ดอกกล้วยไม้นะคะ ดอกกล้วยไม้ใหญ่ๆเลยค่ะ งานฝีมือศิลปะต่างๆสุดยอดเลยนะคะ นี่เราก็เดินมาถึงอีกอำเภอแล้วค่ะ ทางเข้างานจะเป็นช้าง2ตัวนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ จะเป็นอำเภอพานค่ะ ข้างในจะมีรูปปั้นใหญ่ๆสีทองไว้ด้วยนะคะ ว้าว สุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปอำเภอถัดไปกันเลยนะคะ อำเภอถัดไปนี้ก็จะเป็นอำเภอป่าแดงนะคะ อำเภอป่าแดงก็สวยไม่แพ้อำเภออื่นๆเลยค่ะ โซนด้านในก็จะจัดเป็นเวทีแล้วก็มีร้องเพลงด้วยนะคะ สำหรับใครที่ปวดเมื่อยก็เข้าไปนวดได้นะคะ มีป้ายคำว่านวดด้วยนะคะ ว้าว อำเภอต่อมาก็ไฟสว่างจ้าสีเหลืองสวยมากๆเลยค่ะ จะเป็นอำเภอไหนไปไม่ได้ก็จะเป็นอำเภอเวียงเชียงรุ้งนั่นเองค่ะ แต่ละอำเภอสวยมากๆเลยนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันไป ความสวยที่แตกต่างกันไปนะคะ ส่วนป้ายใหญ่ๆสีขาวนี่ก็จะเป็นอำเภอเชียงของนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เขาสร้างไว้ใหญ่มากๆเลยค่ะ โซนด้านหน้านี้ก็จะมีของขายนะคะ ก็จะเป็นไส้อั่วเชียงคานนะคะ ชิมฟรีค่ะ นี่อำเภอถัดมาก็สวยมากๆนะคะ เป็นอำเภอเวียงป่าเป้านะคะ ทางเข้าก็จะเป็นไม้ไผ่สวยๆเลยค่ะ โซนด้านหน้าก็จะมีผลไม้ของกินต่างๆขายนะคะ ว้าว อำเภอนี้สวยมากๆเลย อำเภอแม่ฟ้าหลวงนะคะ ตกแต่งเป็นสไตล์จีนเลยนะคะ จะมีภาษาจีนด้วยนะคะ อำเภอแม่ฟ้าหลวงนี่ก็น่าจะมีคนจีนมาอยู่เยอะนะคะ ตกแต่งเป็นสไตล์จีนเลยค่ะ จะมีโคมไฟสวยๆ ไฟสว่างๆ สีแดงสวยๆเลยนะคะ และนี่ก็จะเป็นอำเภอเวียงแก่นนะคะ สวยๆเลยค่ะอำเภอเวียงแก่น ว้าวอำเภอนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะ ดอกไม้แน่นมากๆค่ะอำเภอพญาแมงลายนะคะ ว้าวสุดยอดค่ะ ก็จะตกแต่งเป็นดอกไม้แล้วก็ร่มแล้วก็มีโคมไฟด้วยนะคะ นี่อำเภอต่อมาก็สวยนะคะอำเภอเทิงค่ะ แค่ทางเข้าก็สวยมากๆเลยนะคะ ดูสิคะ ข้างในเขาจะทำเป็นพระธาตุไว้ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าใช่พระธาตุหรือเปล่า น้องเก่งมองเป็นพระธาตุนะคะ นี่แล้วอำเภอต่อมาก็จะเป็นอำเภอดอยหลวงนะคะ ตกแต่งสวย อันนี้ก็จะเหมือน รูปปั้นนะคะ รูปปั้นเหมือนหัวคนนะคะ นี่ก็จะเป็นอำเภอแม่สายในความฝันนะคะ เราก็เดินมาถึงอำเภอแม่สายแล้วค่ะ เหนือสุดแดนสยามนะคะอำเภอแม่สายติดกับชายแดนเมียนมาค่ะ ติดกับฝั่งท่าขี้เหล็กนะคะ นี่เดี๋ยวเราเดินไปชมข้างในกันเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่จะมีรูปภาพต่างๆนะคะ เดี๋ยวน้องเก่งไปถ่ายให้ชมค่ะนี่ก็จะเป็นรูปภาพสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแต่ก่อนนะคะ เขาไม่ได้เขียนติดไว้นะคะว่าปีไหนนะคะ แต่เป็นรูปภาพสมัยเมื่อก่อนค่ะ ก็ยังมีมาให้เห็นนะคะ รูปภาพสมัยแต่ก่อนก็ นี่ด่านศุลกากรอำเภอแม่สาย แต่ก่อนนะคะ น้องเก่งก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะ ว่าแต่ก่อนรูปภาพเป็นยังไงนะคะ และนี่ก็จะเป็นธนาคารกสิกรเมื่อก่อนค่ะอำเภอแม่สายนะคะ น้องเก่งก็ได้มาเห็นรูปภาพนี้เองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพระธาตุดอยเวานะคะ ทางขึ้นพระธาตุดอยเวาอำเภอแม่สายค่ะ น้องเก่งไม่เคยเห็นรูปภาพสมัยแต่ก่อนเลยนะคะ นี่ก็จะเป็น พระธาตุดอยเวาถ่ายจากมุมสูงนะคะ น้องเก่งก็ได้มาเห็นในรูปภาพที่เขามาติดไว้ตรงนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาเช่นกันค่ะ จะเป็นสะพานไทยเมียนมาสมัยแต่ก่อนนะคะ ก็จะทำเป็นเหล็กอย่างนี้เลยนะคะ เห็นพ่อพ่อแม่แม่บอกว่าสมัยแต่ก่อนเนี่ยเขาไม่ใช้บัตรหรืออะไรข้ามนะคะ ก็คือ เดินข้ามได้เลย อยากข้ามตอนไหนก็ข้ามนะคะ ไม่ใช้บัตรไม่ใช้อะไรสักอย่างนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้แล้วนะคะ ต้องมีบัตรมีอะไรถูกต้องถึงจะข้ามชายแดนได้นะคะ และด่านศุลกากรอำเภอแม่สายณปัจจุบันก็จะเป็นอย่างในรูปภาพนี้เลยนะคะ เขาถ่ายเป็นรูปภาพมาติดไว้นะคะ แล้วก็โซนด้านข้างนี้ก็จะเป็นของขายนะคะ ของขายอำเภอแม่สายค่ะ อำเภอแม่สายก็จะมีคนไทยใหญ่มาอยู่เป็นส่วนมากนะคะ นี่กระเป๋าที่ขายก็จะเป็นกระเป๋าไทยใหญ่ไทยลื้อนะคะ ชุดเอยเสื้อผ้าเอยนะคะ เสื้อผ้าต่างๆก็จะเป็นเสื้อผ้าไทยใหญ่ไทยลื้อเราเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรือว่าเสื้อผ้าก็จะเป็นงานฝีมือทั้งนั้นเลยนะคะ จะเย็บจักรเย็บมือนี่เลยค่ะ จะได้มาแต่ละชุดแต่ละตัวนี่ก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะ อย่างเช่นน้องเก่งเอาแบบผ้าไปให้เขาเย็บเป็นชุดไทยใหญ่นี้นะคะ ก็รอแบบเป็น10 วันเลยนะคะ กว่าจะได้ใส่ชุดสวยๆค่ะ โซนด้านหน้านี้ก็จะเป็นงานแกะสลักไม้ต่างๆนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ จะมีแก้วชามขวดอะไรต่างๆนะคะ เก้าอี้โต๊ะนะคะ สวยงามค่ะ มาถึงแล้วนะคะอำเภอแม่สายสวยมากๆเลยค่ะ จังหวัดเชียงรายก็ต้องมีอำเภอเมืองเชียงรายนะคะ ตรงนี้จะเป็นอำเภอเมืองเชียงรายค่ะ ตกแต่งด้วยร่มสีขาวๆสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้านี้ก็จะมีชุดสวยๆขายนะคะ ชุดอาข่านะคะ โซนด้านหน้าคนแน่นน้องเก่งจะไม่ได้ถ่ายแล้วนะคะ
นี่น้องเก่งก็ได้ของกินกลับบ้านเยอะเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็น้องเก่งขอตัวกลับบ้านก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า
เมาไว้
ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้ช่องน้องเก่งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ